สวัสดีครับ วันนี้พบกับตั้มรถบ้านอีกเช่นเคยครับผมวันนี้นะฮะ มีเป็นของที่ตั้มไม่ค่อยได้มีเข้ามาบ่อยๆนะฮะเป็นตัวเริ่มต้นนะครับผม คันนี้พอดีเป็นรถของพวกการฝากขาย เรียกว่ารถฝากขายดีกว่ารถบ้านแท้ๆนะฮะ ไม่ต้องพูดเยอะเลยอ่ะเข้าเรื่องตัวนี้นะครับเป็น Hyundai นะฮะ Hyundai H1 นะครับผม Touring Hyundai H1 Touring ปี 2017 โอ้โหถ้า ได้ทราบราคาเนี่ยอย่างที่บอกฮะตัวเนี้ยมันเป็นรุ่นประหยัด ถ้าเป็นมือสองก็เป็นฟังก์ชันที่ควรจะมีแล้วก็ประหยัดใช้งานได้ทันทีครับผมอ่ะมาดูที่ตัวรถเลยนะครับผม ตัวรถนะฮะสีเดิมนะครับสีเดิมเดิมเดิมทุกจุดนะฮะน็อตไม่มีขยับนะฮะ ริ้วรอยมีบ้างจากการใช้งานนะครับแต่ รถก็เป็นรถที่สมบูรณ์นะฮะตัวลิงตัวนี้ธรรมดาจริงๆมันกำเนิดมามันจะเป็นเบาะผ้า แต่ตัวนี้เจ้าของเดิมนะครับได้อัพก็คือ หุ้มหนัง ใหม่หมดทั้งคันนะฮะ ก็เรียกว่า เรียบหรูดูดีฮะเรียบหรูดูดี เนี่ยฮะเบาะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผม เป็นเบาะหนังหมดแล้วก็11ที่นั่งก็คือเป็นเบาะหนังหมดเลยหุ้มหนังใหม่ทั้งคันนะครับผม มาไปดูจุดอื่นกัน ประตูเป็นแมนนวลนะฮะตัวนี้เป็นตัวเริ่มต้นเนี่ยครับบ่งบอกความเป็น Hyundai H1 Touring จะประกอบเป็น3รุ่นนะฮะหลักๆของ Hyundai นะครับจะเป็นเริ่มต้นก็คือ Hyundai Touring นะครับ Hyundai H1 Touring รุ่นที่ถัดมาจะเป็น Hyundai H1 Elite นะฮะถัดมาอีกรุ่นหนึ่งจะเป็น Deluxe แล้วท็อปที่สุดก็จะเป็นHyundai Grand Starex จะไม่ใช้รหัสคำว่า H1 จะใช้คำรหัสคำว่า Grand Starex มี Grand Starex ก็จะแยกออกมาเป็น Grand Starex VIP กับ Grand Starex V Premium นะฮะ Premium ก็จะเป็นตัวถูกลงมานิดนึงนะครับเนี่ยฮะเบาะหุ้มหนังทั้งคันเนี่ยฮะหนังนุ่มนุ่มมากรถเดิมนะฮะเนี่ยฮะรถแม้กระทั่งรถที่ฝากขายเนี่ยพลาสติกก็ต้องยังไม่แกะเหมือนกันนะครับก็เราก็เหมือนช่วยคัดช่วยกรองมาให้เพื่อนๆอีกชั้นหนึ่งแล้วล่ะ นะฮะเนี่ยฮะน็อตเดิมไม่มีขยับนะครับผมรถน็อตเดิมไม่มีขยับนะฮะซอกเซิร์กสวยเนี่ยมาแบบเรียวๆเลย รถสวยครับผมอ่ะมา เบาะนะฮะปรับได้เหมือนกันนะครับผมเดินหน้าถอยหลังเนี่ยฮะ สำหรับบางคนจะซื้อไปใช้งานนะครับใส่กระเป๋าเนี่ยเดินทางได้30ตัว30นิ้วนะฮะ1 2 3 4 5 5 ถึง 6ใบ ก็เฉลี่ยแล้วประมาณสัก400ลิตรประมาณสัก400ลิตรได้แต่ถ้าบางท่านเนี่ยอาจจะเดินทางประมาณสัก 7-8 คน ถอดเบาะแถวหลังลง ถอดเบาะแถวหลังเนี่ยลงปึ๊บ จะได้พื้นที่700 ลิตรบวกบวก700 ลิตรบวกบวกก็ถือว่าโอ้โหมหาศาลเนี่ยฮะกว้างใหญ่ไพศาลเลย การถอดน็อตแถวหลังลงนะฮะก็ไม่ยากเนี่ยคือก็ถอดน็อตเนี่ยด้านหลังเนี่ย1ตัว2ตัวด้านหน้าอีก2ตัวเหมือนกันถอดน็อตเบอร์17ถอดปุ๊บแล้วหงายลงได้เลยเป็นเบาะที่น้ำหนักเบามากนะฮะเบาะไม่เรียกว่าเบามากหรอกเบาที่สุดในรถมันดีกว่าเบาะแถวหลังมันจริงๆว่ามันไว้สำหรับแบบเผื่อมีการถอดหรือยกลงอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ ผ้ายางเนี่ยครับรถเนี่ยผ้ายางของเดิมนะฮะ ตัวนี้มันเป็น ออปชั่นปี 17 Touring ถ้า Touring หรือตัวเริ่มต้นเนี่ยในปี 2010-11 เนี่ย แรงม้าเขาจะได้อยู่ที่140 กว่าแรงม้าเองแต่ถ้าเป็นพวกนี้ตัวนี้เครื่อง A2 เหมือนกัน 175 แรงม้าเหมือนกันนะฮะ เนี่ยครับตัวนี้อัปเกรดนะฮะแม็กตรงรุ่นนะครับแม็กตรงรุ่นของปี 17 นะครับผมนะครับ ยางยังค่อนข้างใหม่ใช้งานได้ทันทีเลยนะครับผมเนี่ยฮะเบาะหนัง ปึ๊บเดี๋ยวจะหมุน 360 องศาให้ดูนะครับ ตัวนี้หมุนได้เหมือนกันหมุน360 องศาทำไง โยกมันจะมีคันโยกอยู่ใต้เบาะด้านหน้านะครับผมโยกไปทีนึงปึ๊บ เบาะตัวกลางจะกระเด้งลงไปนะฮะโยกอีกทีนึงปึ๊บ เบาะตัวนี้จะหมุนได้ทั้งซ้ายและขวานะฮะหมุนได้ทั้งคู่360องศานะครับ พอหมุนกลับจริงๆการหมุน360องศาจริงๆอย่างที่บอกจริงๆมันไม่ได้เหมาะไว้สำหรับนั่งเดินทางจริงๆมันเหมาะสำหรับในการนั่งเบาะแถวที่3แล้วนั่งเหยียดขามาตัวที่ตัวนี้นะฮะหรือเป็นการนั่งลักษณะแคมปิ้ง เดินทางท่องเที่ยวนะครับ มาดูในส่วนของ cockpit ผู้โดยสารกัน อุปกรณ์ที่จำเป็นนะฮะสิ่งที่มันควรต้องมี Facility ทั่วไปอุปกรณ์มาตรฐานในการเรื่องความปลอดภัย แอร์แบ็กคู่มี2ใบเหมือนกันนะครับแอร์แบ็กคู่มีเหมือนกันนะฮะ แต่อย่างที่บอกครับถ้าเป็นตัวปี 10 11 12 13 14เนี่ย ไม่มีแอร์แบ็ก ตัวนี้ออปชั่นจะตัดลงไปเยอะเลยตัดลงไปเยอะเลยนะฮะ ตัวนี้นะฮะระบบแอร์นะ ระบบแอร์ตัวนี้เป็น manual นะครับ แอร์เป็น manual เนี่ยฮะปรับ1 2 3 4ที่ตัวนี้นะครับผมตัวนี้เป็นปรับแอร์หลังนะครับ ตรงนี้ก็ปรับโดยทั่วไปนะครับวิทยุเป็น วิทยุ CD นะครับผมเดิมโรงงานนะฮะเดิมโรงงานวิทยุ CD เนี่ยฮะพวงมาลัยสวยหุ้มหนังนะครับผม เลขไมล์150,000 กิโลเดี๋ยวเราไปเปิดดูที่ตัว คน cockpit คนขับไปทีหนึ่งนะฮะ มาเดี๋ยวขออนุญาตติดเครื่องเลยนะครับ ติดเครื่องเพื่อสูดอากาศตามเดิมเช่นเคยขอแอร์นิดนึง ร้อน <laughs> เนี่ยครับ แอร์หลังนะครับปรับเหมือนเดิมนะฮะถ้าเลื่อนมาที่ศูนย์นะครับผม ถ้าเลื่อนขีดแดงมาที่ศูนย์คือปิดถ้าเลื่อนขีดแดงมาที่ R นะครับผมก็จะบ่งบอก ว่าให้ข้างหลังปรับกันเองที่จากจุดนี้นะครับผมข้างหลังปรับกันเองนะฮะเนี่ยฮะจะมีที่ปรับอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ถ้า เลื่อนเหนือสีขีดสีแดงเหนือศูนย์ขึ้นมาก็คือ ให้คนขับเป็นคนปรับนะครับให้คนขับเป็นคนปรับแนะนำให้เป็นคนขับเป็นคนปรับดีกว่าเพราะว่าผู้โดยสารบางท่านอาจจะปรับไม่เป็นนะฮะเนี่ยฮะวิทยุก็เป็นวิทยุ CD นะครับผม มาดูเลขไมล์ชัดๆนะครับตัวนี้ไมล์แท้นะครับ 157,000 กิโลนะฮะรถเพิ่งถ่ายน้ำมันเครื่องมาเลยเพิ่งเข้าศูนย์มาตอน 155,000ก็ถ่ายน้ำมันเครื่องมาแล้วก็ได้ 2,000 กิโลวิ่งได้ 2,000 กิโล กระจกเพดานนะครับตัวนี้ มีไฟกระจกแต่งหน้านะครับมีไฟให้นะครับมีก็อุปกรณ์ที่ใช้งานเนี่ยโดยทั่วไปก็ใช้เหมือนในรุ่นทั่วๆไปเลยต่างก็จะเป็นในส่วนของเรื่องจออะไรพวกเนี้ย จอจริงๆก็จริงๆเดี๋ยวนี้ณปัจจุบันนะถ้าจะเปลี่ยนก็ไม่แพงเลือกเอาตามฟังก์ชันที่เราถูกใจเลยนะฮะมีหลายแบบ ลืมบอกไปตัวนี้ได้ม่านมารอบคันนะฮะคันนี้ม่านรอบคันมีมาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับผม คันนี้มันเป็นรถบ้านแท้นะฮะกระจังหน้าจะแตกต่างออกไปสักนิดนึงนะฮะ ถ้าเป็นทัวริงจะมีคิ้ว สังเกตบางท่านจะบอกเอ๊ะทำไมหน้ามันแปลกๆตัวนี้มีเฉพาะรุ่นนี้กระจังหน้ากันชนหน้ารุ่นนี้ที่จะเป็นทัวริงนะครับผม มาดูห้องเครื่องนะครับผมเนี่ยฮะ น็อตไม่มีขยับแม้แต่นิดเดียวแก้มสวยซอกสวยพับในสวยทั้งขวา และซ้ายนะครับน็อตไม่มีขยับสักแอะนะฮะเนี่ยฮะ รถฝากขายก็ต้องสวยเหมือนรถขายนั่นแหละครับเนี่ยฮะซุ้มโชคเบ้าโช้คสวยเครื่องยนต์นะครับ A2 นะฮะ เครื่องยนต์ A2 เนี่ยฮะเขียน A2 TQPU นะครับตัวนี้175แรงม้าแรงบิดอยู่ที่410 นิวตันเมตรนะครับผม ก็เรียกว่าประหยัดแล้วแรงเหมือนทั่วๆไปเลยแทบไม่มีอะไรต่างกันในการขับขี่ระบบช่วงล่างเหมือนกันนะครับข้างหน้าเป็น MacPherson strut ด้านหลังเป็น five link นะฮะ คันนี้เราโม้กันมาเยอะแล้วรถสวยนะฮะตั้มรถบ้านเรียกว่าการันตีว่ารถสวยรถไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำนะครับผม นำเสนอราคาเลยครับอยู่ที่ 559,000 บาทไม่แพง ปี 17นะครับปี 17ราคา 59,000 นะครับผม ฟังไม่ผิดนะฮะ อ่ะสนใจคันนี้นะครับ โทรหาตั้มรถบ้านได้เลยอยู่ที่ 086-317-5800 ฟังอีกครั้งนะครับ 086-317-5800 นะฮะ คิดถึงฮุนไดคิดถึงตั้มรถบ้านนะครับผม รบกวนนะฮะเพื่อนๆนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับผม เป็นกำลังใจนะครับ ให้ช่องเล็กๆนะฮะช่องรถดี Channel นะครับผมนะ ไม่ซื้อไม่หาไม่ว่าอะไรนะครับ เข้ามาแนะนำเข้ามา เพิ่มเติมได้ว่าใครใช้รุ่นนี้เป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมแนะนำกันได้นะครับผม นะฮะ ฝาก H1 Touring คันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ